เราเข้าสู่บทความน่าจะเป็นกันนะครับ เนื้อหาหัวข้อแรกที่เราจะเรียนกันก็คือกฎเกณฑ์เบื้องต้นเกี่ยวกับการนับ เราเรียนการนับไปทำไมนักเรียน เราเรียนการนับเพื่อหาจำนวนวิธีนะครับ วิธีการหาจำนวนวิธีที่เป็นวิธีพื้นฐานเลยนะ ก็คือการแจกแจงสมาชิกนะครับ การแจกแจงสมาชิก ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะ การแจกแจงสมาชิกก็คือว่าจะต้องเขียนสมาชิกทุกตัว เขียนสมาชิกทุกกรณีออกมาทั้งหมดเลย วิธีการแบบนี้มันมีข้อดีด้วยนะ มันทำให้เราเห็นภาพรวมทั้งหมดเลยว่ามันมีสมาชิกหรือว่ามันมีกรณีอะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นนะครับ ข้อเสียมีไหม ข้อเสียก็มี มันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ มันใช้เวลาค่อนข้างนาน โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ตัวอย่างกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาว่าไอ้สิ่งที่ครูพูดถึงมาทั้งหมดเนี่ยข้างบนเนี่ยมันหมายความว่าอะไรนะครับ นักเรียน เขาบอกว่านำเลขโดดนะครับ 1 2 3 4 มาสร้างเป็นจำนวนที่มี 2 หลัก แต่ละหลักห้ามใช้เลขซ้ำกันจะสร้างได้กี่วิธีกี่จำนวนนะครับ กี่จำนวนหรือกี่วิธีก็ได้นะครับ นักเรียนครับมีเลขอะไรบ้าง 1 2 3 4 เขาต้องการสร้างเลข 2 หลัก แสดงว่าจะต้องมี 2 ตัวใช่ไหมก็คือมีหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยนะครับ จะต้องมีตัวเลข 2 ตัวนะครับ วิธีการเขียนอะไรพวกนี้สิ่งที่ครูจะพยายามเน้นย้ำนักเรียนก็คือว่าพยายามเขียนอย่างเป็นระบบ ทำไมต้องเขียนอย่างเป็นระบบด้วย เพราะว่าถ้าเรานึกอะไรออกเราก็เขียน นึกอะไรออกเราก็เขียนนะครับ มันจะเกิดความผิดพลาดนักเรียน ผิดพลาดยังไง บางตัวมันจะหายไป บางตัวมันก็จะซ้ำกัน เขียนไปเขียนมามีตัวที่หายนะ เขียนไปเขียนมามีบางตัวที่มันซ้ำกันก็คือเขียนไปแล้วอ่ะก็ยังเขียนซ้ำอีก ฉะนั้นพยายามเรียงให้เป็นระบบนะครับ ครูจะเริ่มต้นตั้งแต่เลข1ก่อนนะ เขาต้องการเลข2หลักและห้ามซ้ำด้วย ครูถามว่า1 1ใช้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าอะไร มันซ้ำ มันต้องเป็น1อะไรนักเรียน1 2แล้วครูก็ขึ้นต้นด้วยเลข1ใหม่1 2แล้วก็1 3แล้วก็1 4หมดเลข1นำหน้าแล้วนะ ครูขึ้นเลข2นะครับ ก็คือ2อะไร2 1 2 2เอาไหม ไม่เอาเพราะซ้ำก็ข้ามไปเป็น2อะไร2 3แล้วก็2 4เขียนแบบนี้นะครับ มีอีกปะมีอีก ขึ้นต้นด้วยเลข3 3 1 3 2แล้วก็3 4 3 3เราไม่เอานะ ถัดมานะครับ4 1 4 2แล้วก็4 3โอเค ครบยัง ครบแล้ว นักเรียนจะเห็นว่าข้อดีของมันก็คือว่าเรารู้เลยว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะครับ เรารู้เลยว่ามันมีตัวอะไรบ้าง แต่โจทย์ไม่ได้ถามใช่ไหมว่ามันมีตัวอะไรบ้าง โจทย์ถามว่าจะสร้างได้กี่จำนวน ถ้าเรียนตอบแค่นี้นะ อาจจะไม่ได้คะแนน นักเรียนบอกนิดนึงว่ามันมีกี่ตัว มันมีกี่จำนวน มันมีกี่วิธีนะครับ สร้างได้ นักเรียนนับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 สามารถสร้างได้ 12 จำนวนนะครับหรือ 12 วิธี ถัดมานะครับครอบครัวหนึ่งต้องการมีบุตร3คนจะมีบุตรได้แตกต่างกันทั้งหมดกี่วิธีต้องการมีบุตร3คนนะ ต้องการมีบุตร3คนนักเรียนครับเวลาเรามีลูกเนี่ยนะครับคนอื่นเขามีลูกกันเนี่ยเขามีลูกได้เพศอะไรบ้าง ก็มีเพศชายแล้วก็เพศหญิงมีแค่2เพศนี้ถูกไหมถ้าไม่เป็นชายก็ต้องเป็นหญิงนะครับเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับต้องการมีบุตร3คนครูจะค่อยๆเขียนเรียงอย่างเป็นระบบครูเริ่มต้นที่ชายก่อนนะ คนแรกเป็นผู้ชาย คนที่2เป็นผู้ชายคนที่3เป็นผู้ชายเราจะอ่านว่าชายชายชายถัดมานะครับเป็นอะไรนักเรียน ชายชายหญิงนะครับชาย ชาย หญิง ถัดมาชาย หญิง แล้วก็ชาย ถัดมา ชายหญิง หญิงเนี่ยครูพยายามเขียนค่อยๆเขียนอย่างเป็นระบบชายขึ้นหน้าเสร็จแล้วนะถัดมาเอาผู้หญิงขึ้นหน้าบ้าง หญิง นะครับชายชาย หญิงชายหญิง หญิงหญิงชาย แล้วก็สุดท้ายนะครับหญิงหญิงหญิง ครบหรือยังครบแล้วนะครับครบแล้วนะเรามาตอบเลยเขาถามว่ามีทั้งหมดกี่วิธีนับ 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับมีบุตรแตกต่างกันได้8วิธี โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อนี้